สวัสดีกันตอนเย็นครับ ก็วันนี้ปายเสกสรรแมนนะฮะ เสกสรรแมนปายเสกสรรแมนปายเสกสรรแมน ก็ยินดีต้อนรับสู่ถนนคนเดินนะครับ เย็นวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เราจะพาเดินไปที่ถนนคนเดินปายนะครับเนาะตั้งแต่หัวถนนจนสุดถนนเลยครับ ไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเนาะไป let's go go now อันนี้ก็เป็นร้านสูบกัญชานะ weeding for the people for the weeding นะครับ ก็เข้ามาดูได้เลยนะฮะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ เดินมาถ่ายรูปอะไรได้ฟรีนะครับ เดินเข้ามานะ ตรงถนนคนเดินเนี่ย เดินเข้ามาได้เลยนะครับ ก็มีสถานที่สูบกัญชากันนะครับ ก็เข้ามาดูได้นะ ก็นะ บรรยากาศก็ for the crying นะ เงียบสงบนะ บรรยากาศก็เงียบสงบดี ภาพบรรยากาศ ก็เป็นการตกแต่ง ประทับเสียงได้เห็นไหมคือสังกะสีนะครับเห็นไหม โอเคนะครับ ใครจะเดินมาเดินเล่นก็ได้นะครับ เดินเข้ามาก็มาสูบบุหรี่สปิริตบาร์นะครับ ชื่อว่าสปิริตบาร์นะครับ สถานที่ weeding สำหรับ คนที่มาเที่ยวไปนะครับแล้วก็เข้ามาดูได้เลยนะ ก็ช่วยกันทำมาหากินนะ <laughs> ก็ลองเดินไปร้านไหนก็ลองดูนะ อันนี้ ใครอยากมา hang out ก็มาเลยบาร์ซี่บาร์ ก็ยินดีต้อนรับนะ ก็มี live music เข้ามาเลยก็สามารถ get entry เข้ามาได้เลยสวัสดีครับ ใครจะมาเล่น pool ก็มาเล่นได้เลยนะ ก็ บรรยากาศโอเค พนักงานอบอุ่นครับ พนักงานอบอุ่น พนักงานอบอุ่นมาก อบอุ่นมาก เพราะว่าไม่ได้พนักงานไม่ได้อาบน้ำน้ำไม่ไหล <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น ไปอาบน้ำมาเมื่อกี้ ไปน้ำตกมา ก็สามารถ entry ได้เลย ก็พาเข้ามาดูเลยสถานที่ hang out นะ ก็มี live music นะ ก็คนก็จะเต็มตรงนี้เลย ฝรั่งนะ ฝรั่งชาวต่างชาติก็จะเต็มตรงนี้แหละ ถ้ามันมีทัวร์ลงก็สามารถเข้ามา entry นะ entry ได้เลยนะครับ ชื่อว่าปายซี่นะเปิดให้ดูนะ getting นะ สามารถ get ได้เลยนะปายซี่บาร์ อันนี้ก็เป็นร้าน เป๋าสวยๆ หนังสวยๆข้าวกี่อร่อยอร่อยครับ อันนี้คนบ้านเดียวกับผมไหมฮะ
ครับผม
อีสานบ้านเดียวกันเนี่ยฮะ โอ้ คุณแผนคืองามเนี่ยวะ
คนหน้าตาดีแล้วก็โสดยังไม่มีเมียด้วยครับ
ปาด คุณแผนไหมคือคักจะวะ
รับสมัครคนมาขายของครับ
เฮ้ยยารับสมัครคนมาขายของ <laughs> กักกันเนาะ <laughs> ก็มีร้านสักเยอะแยะมากมายนะ ก็เข้ามาดูได้ พากันเดินเล่นนะ เดินเล่นเก็ตมา อันนี้ก็เป็น food center นะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน เป็น flea market นะครับ Flea Market Center เลยฮะ ก็มี food center ก็เป็นร้านกัญชาเหมือนกันนะ เป็นร้านน้ำตกแต่งภายในก็ โอเคเลย อันนี้เบอร์เกอร์ชักนะครับ ก็หลายหลายมีหลายสาขานะครับ เอาไปดู เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนดู ว่าข้างบนมันมีอะไร พีอะไรนะ Cannabis this อ๋อไม่ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราเดินต่อนะครับ อันนี้เป็น food center ใครจะมากินแฮมเบอร์เกอร์ก็ขึ้นมาได้ ใครอยากขึ้นไปข้างบนก็ได้ดูวิวข้างบนสวยๆนะ อันนี้เดือนเด่นนะ เป็น original ซิลปิ้งนะ เดือนเด่น อันนี้ก็เห็นไหมลูกพี่ผมนั่งอยู่นั่นนะ สุดยอดเลย สุดยอด very good เลย <laughs> เดือนเด่นซิลปิ้งนะ on-site แล้วก็รับเช่ารถด้วยนะครับ ก็เอามาข้างดู อันนี้บาร์ที่ฝรั่งเขามา booking กันนะฮะ Why Not Bar นะ ก็กินกินเที่ยว hangover hangout จัดได้เลยนะครับ นะ วันนี้มีปาร์ตี้อะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้เป็นหัวค่ำนะ 18:15 นาทีเนาะ เราก็เดินชมบรรยากาศหัวค่ำกันก่อน จะให้เดินชมตั้งแต่ หัวถนนจนสุดถนนเลยครับ ก็มีนะ ใครชอบอ่านหนังสือก็ร้านนี้นะ Booking now เลย Get วันหยุดครับเดินเล่นนะเดินเล่นดูบรรยากาศ ที่มันที่จะ ต่างนานานะครับเนาะ ก็ไม่ว่ากัน อันนี้เป็นวัดป่าขาม อันนี้ใครแวะมาร้านนี้นะ อร่อยที่สุดในโลกครับ แวะมาเลยร้านนี้นะ หน้าวัดป่าขามนะ <laughs> เดี๋ยวก็เต็มแล้ว เดี๋ยวไม่มีคิวแล้วตอนเนี้ย <laughs> เป็นร้านอาหารไทยฟู้ดนะครับ ก็ราคากันเอง อัธยาศัยดี เราเดินมาหน้าวัดป่าขามนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไป เดินไปดูไปสะพานนะสะพานข้ามแม่น้ำปาย ช่วงกลางคืนเป็นยังไงนะ ถ้าข้ามไปฝั่งนั้นก็เป็นปายในฝันนะครับ แต่มุมนี้เป็นมุมของฝรั่งหมดทั้งหมดนะครับ ไม่มีคนไทยนะ ก็อาหารก็ราคาฝรั่งค่อนข้าง สูงนิดนึง คุยกันอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็เดินมาในซอยเนี้ยหน้าวัดป่าขามนะก็มีร้านอาหาร ร้านดนตรีแจ๊สนะ ก็สไตล์ฝรั่งนะ ฝรั่งเขาไม่นั่งนานนะเขานั่งแป๊บๆเดียวเขาก็นี่ร้านแจ๊สยังไม่ open นะ ตอนนี้กำลัง จัดร้านอยู่ live music ยังไม่เปิด สเตไลท์นะครับ เดชินนวาบาร์ก็ เป็นสถานที่พักผ่อนเราเดินไปที่สะพานนะครับ เดินไปดูก่อน เดินไปที่สะพานหน้าวัดป่าขามนะหน้าวัดป่าขามตรงถนนคนเดิน ก็เดินเล่นนะ ออกกำลังกายนะครับ ฝั่งนี้ก็เงียบสงบพอสมควรนะครับ ก็เป็นบริเวณของรีสอร์ทนะครับ วิสลอฟปายเกสต์เฮาส์นะครับ เราจะเดินไปที่สะพานกันนะ อาจจะต้องใช้แสงสว่างนะครับ เพราะมันมืดแล้วขออนุญาตปรับกล้องแป๊บหนึ่ง ปรับกล้องให้มันสว่างนะครับเห็นไหมครับ นี่เราเดินมาที่สะพานนะครับ เปิดไฟหน่อย ที่เลย โอเค ไป go เลย นี่ก็เป็นเขตชุมชนนะครับเนาะก็ ขับรถก็ใช้ความระมัดระวังนะตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย ตรงนี้นะเส้นนี้ตรงนี้นะ ตรงนี้เกตนี่นะดูไปทำไม อันนี้เป็น Family House นะครับก็เป็นรีสอร์ท ฝั่งนู้นก็ ถนนตรงนั้นน่าจะขาด อันนี้เป็นแม่น้ำปายนะวิวแม่น้ำปายดูสิ Family House สวยหน่อย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นสะพานไปนะครับก็จะดู ทัศนียภาพของแม่น้ำปายนะ ตรงนี้ก็เป็นสะพานไม้ไผ่แต่ว่าเสริมด้วยเหล็ก น่าจะเป็นงบของ เทศบาลตำบลปายนะครับไม่แน่ใจ นะแต่ว่าสะพานนี้แข็งแรงก็มีแค่สะพานเดียวนะตอนนี้เพราะว่าน้ำมันมาเนาะ โอเคเลยครับ ช่องข้ามสวยงามเลย เดี๋ยวขอเดินดูก่อนเดี๋ยวจะ ขออนุญาตผมอยู่ในวิวนะดูสะพานนี้ก็ สะพาน You get เลยครับ I don't know normally. Thank you, thank you. You get เลย บรรยากาศโอเคเลยครับสวยงาม ข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งของ Guest House นะครับ ก็โรงแรมก็เลือกอยู่ได้เลยก็ข้ามสะพานนี่แหละแต่ถ้าจะไปอ้อมก็อ้อมแม่เย็นนะครับอ้อมแม่เย็นก็เข้าไปที่โรงแรมต่างๆนะครับ อันนี้ถ้าเป็นสะพานนี้ก็จะเป็นสะพานปายในฝันนะ ข้ามมาก็เป็น โรงแรมปายในฝันปายในฝัน Hotel นะครับ นี่แหละ เห็นไหมฮะ โอเคผมขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปในสะพานให้ดูว่าบรรยากาศมันจะชิลแค่ไหนมันจะ เก็ตแค่ไหนขออนุญาตตั้งแอบๆแล้วกันเพราะว่ามีคนสัญจรเยอะแยะมากมายเลยนะ ก็ใช้สะพานนี้สัญจรเยอะแยะ การข้ามฝั่งไปที่ถนนคนเดินนะผมขอตั้งกล้องตรงนี้นะ ขออนุญาตครับ ก็เป็นที่เลยกูนะ โอ้สวยงามเลยทีเดียวครับสวยงามมากเลย โอ้บรรยากาศยอดเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม สุดยอดเลย สวยงามมากนิดหน่อย สวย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  ดูวิวแม่น้ำกันครับ ถ้าเราจะเทคให้มันสวยๆก็ดูสิ จะเห็นปลายในฝันไหมครับ ยืดกล้องขึ้นครับ ยืดกล้องขึ้นอ้าวยืดกล้องขึ้นว้าว สุดยอดเลย แสงนิดนึง โอ้โห อย่างสวยเลยครับ ผมชอบวิวเนี้ยสวยมากเลย สวยมากเลยครับวิวนี้สวยมากมากเลยโอ้โห เก็ตเลยฮะสวยสุดยอดเลยฮะโอ้โหสวย เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปที่ถนนคนเดินนะครับ ย้อนกลับไปที่ถนนคนเดินนะ อันนี้เป็นปายในฝันนะครับ ปายในฝันนะเห็นไหม ก็โรงแรมริมแม่น้ำนะครับริมแม่น้ำปายนะ โอเค เราไปต่อนะครับ เดินกลับไปที่ถนนคนเดินนะ เดินกลับไปที่ถนนคนเดินนะครับ ว้าว Let's go แล้วครับ ไปเลย เงียบสงบมากนะครับตรงนี้นะไม่เหมือนในถนนคนเดินถนนคนเดินเนี่ยตึ้งตั้งตึ้งตั้งตึ้งตั้งนะ ก็โปรดใช้ความระมัดระวังนะในการขับรถนะการขับขี่นี่คนเดินถนนเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้มืดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเดินทะลุไปที่ถนนคนเดินนะฮะเดินจากสะพาน ของปายในฝันตรงนี้ซอยนี้หน้าวัดป่าขามนะ เดินทะลุไป พาไปทุกที่นะอยากไปไหนไปทุกที่นะที่สบายใจนะ ปาย SNG ปาย Channel ปาย SNG นะปายเสกสรรแมน Channel นะครับอยากไปไหนก็ไป ตอนที่น้ำมาน้ำท่วมมาถึงนี่นะ น้ำท่วมขึ้นมาถึงนี่เลย น้ำท่วมขึ้นมาถึงนี่มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ตรงนี้ก็ไปกับแม่น้ำ <laughs> แต่ว่าก็ ช่วงน้ำก็ผ่านไปแล้วนะตอนนี้ก็หนาวอากาศหนาวเย็นอยู่ 22 ถึง 28 องศานะอากาศก็กำลังดี เราก็เดินมาที่วัดประขามนะหน้าวัดประขามอีกครั้งหนึ่ง ซอยนี้นะ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปสุดซอยนะแล้วก็เลี้ยวขวา ก็เป็นพื้นที่ของฝรั่งทั้งหมดนะชาวต่างชาติทั้งหมด แต่ถ้าหัวถนนก็เป็นพื้นที่ของคนไทยเนาะอาหารไทย แต่ถ้ามาฝั่งนี้ก็ อาจจะเป็น ในส่วนของฝรั่ง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ ดวง
ในเส้นนี้ฟู้ดเส้นนี้ก็เป็นของ อาหารฝรั่งอาหารญี่ปุ่นอาหารต่างชาติเกือบทั้งหมดนะ ก็ ใครชอบยังไงก็แล้วแต่ท่านเนาะ รับประทานอาหารกันไป มีอาหารอินเดียนะครับอาหารฝรั่งอาหารสเปนนะ ฝรั่งเศสสเปน ก็เป็นอาหารฝรั่งก็เป็นสตรีทฟู้ดอินเดียนะเนี่ยอินเดีย ก็มาเดียฮินก็มีเนื้อแพะนะครับ สตรีทฟู้ด ฝั่งนี้ก็เป็นร้านกัญชานะสูบกัญชาใครอยากสูบอะไรก็ว่ากันไปเลยฮะ สายเขียวนะวีดิ้ง ร้านนี้เป็นร้านสมุนไพรชื่อดังนะใครอยากกินอะไรกินเลยฮะ มาลอมนี่นะ นั่งกินมีทุกยี่ห้อเลยเฮิร์บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกัญชาตะไคร้น้ำกระท่อมนะ มีทุกอย่างนะอันนี้เป็นก็เป็นเกือบจะเป็นโซนของฝรั่งแล้ว เราเดิน ไปสุดซอยแล้วเดินย้อนกลับนะครับนะ เดินไปสุดซอยแล้วเดินย้อนกลับนะ เมื่อกี้เราไปที่หน้า โรงเรียนวัดประคาม วัดประคามเนาะนี่ก็เป็น Bros Music Style Country นะ Music Style Country Country Bar ก็มาเที่ยว มาเอ็นที่ได้เลยอันนี้ก็เป็น วงแจ๊สนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นร้านกาแฟเป็น hotel นะ สไตล์ยุค90เลยฮะ ก็เข้าไปชมได้ อันนี้ร้านนวดนะครับ Pocket for me นะฮะ อันนี้ร้านนวดใครอยากนวดผ่อนคลายก็ตรงสามแยกนี่เลยนะจัดเกมจัดเก๊กกิ้งเลย ขวามือเป็นร้านแจ๊สครับ ขวามือเป็นร้านแจ๊สนะครับ You can take เลยนะฮะ ฝั่งขวานี่ก็โอ้ ผมชอบคนที่นอนอยู่บนนู้นหลังคาโน่นนะ เดี๋ยวเก๊กเก็ตติ้งนะ คนที่นอนบนหลังคานู่นใครนอนเล่นอยู่บนหลังคานู่น นี้ วิวนี้ก็เป็นวิวอาหาร อะไรนะอาหารฝรั่ง ของซูเปอร์เชฟเขาของปายวิลเลจนะครับ ฮาโลวีน จิกเกสนะครับ อย่าลืมว่าเราจะเดินสุดซอยนะ แล้วก็เดินย้อนกลับนะครับ สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วนี่ ฮะ โอ้ดีแล้วล่ะ ดีแล้ว รักษาสุขภาพ มาเก็บวิวสวยๆ ได้เลยไม่ซีเรียส ให้รถไปก่อน ไปเถอะ เก็ตเลยครับ ไปเรื่อยๆนะ บรรยากาศดีเลยทีเดียว อันนี้ซูเปอร์มูนครับ ซูเปอร์มูน ร้านเขาสวยนะ มีคาราโอเกะด้วย ขอบคุณครับ thank you ก็เป็นส่วนบ้านพักของฝรั่งแล้วครับ ในส่วนนี้นะ ถ้าเลี้ยวขวา ก็มีบูมบ้า บูมบ้าเนี่ย อ๋อ ฮาโลวีน ใครอยาก take ก็ take ได้เลย นะกำลังผลิตสมุนไพรกัน นะกำลังผลิตสมุนไพรกันละ ส่วนนี้ก็เป็นฝรั่ง เส้นทางของฝรั่งเกือบทั้งหมดนะ ใครอยากมาเที่ยวกันตรงนี้เลย เจ๋งสุด เจ๋งสุดตรงเนี้ย ผมไม่ได้มา ผมเจ็บขา ใจเย็นๆ ถ้าใครอยากมาตรงนี้แหละ booking in แล้ว <laughs> อย่าไปเอาคนเรา คือเราไป get ก็มา get เข้ามาเลย ส่วนนี้ก็เป็นเฟสส่ง message นวดนะ อาหารไทย food บ้านพักนะ แต่ช่วงที่คึกคักที่สุดก็ประมาณช่วง5 ทุ่ม เนาะช่วง5 ทุ่มนี้จะคึกคักมาก เพราะว่าชาวต่างชาตินี่เริ่ม จะ hangover แล้วนะครับ เป็นร้าน สวยๆ งามๆนะ ไม่ว่าจะเป็นโฮสเทลนั่งคุยกันก็เป็นเรื่องปกติของการแลกเปลี่ยนนะ อันนี้ก็เป็นโฮสเทลที่เปิดขึ้นมาใหม่นะ ถ้าเราไปถึงนู่นเราก็จะเดินกลับนะครับ เราจะเดินกลับนะ ก็จะเก็บ ระหว่างเดินกลับก็จะเก็บบรรยากาศ อันนี้เป็นอาหารอิตาเลียนครับ ในกินิสนะครับใครอยากเล่น dancing ขา dance ก็มา dance ที่นี่ได้5 ทุ่มนะ5 ทุ่มก็เริ่มจะ มีคนเยอะเต็มหน้าร้านนี่เลย สามารถ dancing ได้เลย นะครับ โอเค เดินมาสุดซอยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเดินกลับ ระหว่างเดินกลับนี้ก็ผมจะเก็บบรรยากาศ ใน short feed นะครับ หรือว่าบรรยากาศที่มันสวยๆ งามๆ ไปให้ท่านดู ขอบคุณที่ติดตามนะครับ PAi SMG เสกสรรแมน Channel เนี่ยเข้ามาตรงนี้ก็มีสนามมวย ขอให้มีความสุขครับ เดินทางไปไหนก็ขอให้ความมีความปลอดภัย สวัสดีครับ